ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นเด็กชายชื่อกัณหะ อาศัยอยู่กับแม่ในหมู่บ้านเล็กๆ มีอาชีพเลี้ยงช้างหลวงให้ทางราชสำนัก แม้จะเป็นเด็กยากจน แต่มีจิตใจดีและอดทน วันหนึ่ง ช้างหลวงเกิดอาการดื้อไม่ยอมเชื่อฟัง ข้าราชการจึงกล่าวว่า เด็กอย่างเจ้าไม่มีทางควบคุมช้างได้ ส่งช้างกลับมาให้ผู้ใหญ่ดูแลเถิด แต่กัณหะตอบอย่างสงบว่า ข้าไม่ใช่ผู้มีแรงมากที่สุด แต่ข้ามีใจที่มั่นคงและเมตตา ช้างจะฟังข้า เพราะข้าไม่เคยทำร้ายมัน กัณหะจึงเข้าไปหาช้าง พูดกับมันด้วยเสียงอ่อนโยน ลูบเหาช้างเบาๆ แล้วกล่าวว่า เจ้าคือเพื่อนของข้า อย่าดื้อเลย เราจะไปด้วยกัน ช้างหลวงค่อยๆสงบลง แล้วเดินตามกัณหะอย่างว่าง่าย ข้าราชการทั้งหลายต่างพากันอึ้ง พระราชาทรงทราบเรื่อง จึงเรียกกัณหะเข้าเฝ้า และกล่าวว่า ผู้มีธรรมไม่ต้องมีอำนาจใหญ่ แต่มีใจที่มั่นคงและเมตตา ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็นผู้ดูแลช้างหลวงโดยแท้ ข้อคิดธรรมะ ความอดทนและเมตตาสามารถเอาชนะความดื้อรั้น ผู้มีธรรมไม่ต้องใช้กำลัง แต่ใช้ใจที่มั่นคง พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ผู้มีอำนาจที่สุด แต่คือผู้มีธรรมมากที่สุด